เฮ้ยพี่แยม
แม่แยม
เอานี่ไง
โดดล่มลงมาด้วย
เข้ามาแล้วเป็นงานไหมนะมาแม่มา
เป็นงาน
คนเดียวด้วยเออ
มาซื้อน้ำองุ่นกันเหรอคะ
งุ่น
แม่แยมสวัสดีครับ
แก้วละ200ค่ะรับกี่แก้วดีคะ
คุณอย่าหมิ่นผม เอามา10 แก้ว ยังจะมาขึ้นแก๊งครับ
ขึ้นแก๊งเหรอคะ
ครับ
แต่ขอเปิดกดแป๊บ
นั่นไง
คอนเทนต์ไงแป๊บนึง
อ๋อโอเค
เหรียญกับเงินพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
10 คนมีใครบ้างคะขอขวามือ
ถอยครับผม
แยมโรด้วยค่ะใครบ้างคะ
ขวามือขวามือ
ขวาขวาขวาพี่แยม ขวาใครขวาผมมาขวาพี่นะ
ไหนวะ
เถียงกันเรื่องซ้ายขวาอีกเหรอ
นุ่นเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ก็เอาดูก้อนไว้ก่อนดีกว่า
โอเคโอเคโทษทีโทษทีครับครับ
ใช้ได้
ขอเชิญ10 คนที่กำแพงนี้
เดี๋ยวถ่ายรูป
หน้าสภาพหน้าน้อง
ก็ดูสภาพหน้าปา
มันไม่ใช่
ทำอะไรถ่ายรูป2 นิ้วเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่แยมคือหน้า
คือพิงอะฮะแล้วก็โชว์บัตรประชาชนด้วยนะคะ
คนใช่ไหมครับ
ทีละคนค่ะ
ที่เขาต้องถ่ายรูปหรือเปล่าหน้าต้องไปเปลี่ยนแล้ว
ถ้าแบบมันโดดไม่ได้
บัตรประชาชนไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆอ่ะฮะ
บัตรไม่ขึ้นอ่ะ
ยังไม่ได้กดแป๊บนึง
มัน
ล่าไม่ได้อ่ะ
เขาด้วยนะคะ
ใช้ใช่ไหม อ่ะขึ้นละ
แล้วทำไมแม่งไปอยู่ข้างบนสุดเลยวะอ่ะโอเค คนต่อไปค่ะ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
ขอฟัง
ใช่ค่ะ
ต้องเปลี่ยนหน้าก่อนไหมอ่ะ
เออไปเปลี่ยนเถอะปังเอ้ยเปลี่ยนเถอะปัง
แป๊บแป๊บนึงแป๊บแป๊บก็จัง
ดูอ้วนขึ้นนะคะ
ถ่ายรูปติดบัตรเหรอ
ติดบัตรประชาชนเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรอทวิตมาก่อน คนต่อไปค่ะ
ทำหน้าช็อกดิทำหน้าช็อกจะขอทำหน้าช็อกทำหน้าช็อก
เขาขอโทษเขาเพิ่งจะไป trick or treat มานะ
โอ้โหผมเมื่อกี้ผมโดนคน trick or treat มาโดนไป100อ่ะ ให้คนละ50อ่ะ เรียนถือกล้องเลยฮะให้ดูนักข่าวหน่อย
ลำเปลี่ยนสีหน้าหน่อยขอสีหน้าฮา
หน้าเหวอหน้าเหวอเหรอ
trick or treat
เป่าเลยครับพี่ลิน พี่ลินเป่าเลยฮะ
148
เราคุณกำลังถอดแว่นได้ไหมคะ
อุ้ยโอ้โห
ผม
จะบอกว่าน่ารักชะมุดก็เกรงใจ
คลีนทำอะไรอยู่ช่วยถ่ายดิครับพี่คลีน
ถ่ายคนชุดไม่เข้าเลย
ที่เอาทิศไป ที่เอาทิศ
สวัสดีฮะ trick or treat ครับ
คืออะไรค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
ไม่พี่ดับหรือเปล่า
คนต่อไปค่ะ
ก็ไม่พูดเลยใช่ไหม
เห็นหน้าตกใจเหรอพี่แอม
คนต่อไปค่ะ ถอยไปหน่อยได้ไหมคะ
ความจริงเอาแว่นออกอ๋อไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนรองเท้าลูก
เจเนถอดใส่ใหม่ได้ไหมคะ ถอดแล้ว โอเคค่ะ อันนี้ครบยังอ่ะ
ยังครับยัง
คนเป็นก็ไม่มา เขาประชุมกันไงครับเขาประชุมครับ เขาประชุมกันนะครับ
อันนี้ท่าอะไรอะลำมันชื่อท่าอะไรอะ
ท่า337พี่337
โอเคค่ะ อย่าเพิ่งค่ะเอด้ามาใหม่อีกรอบนึง โอเคค่ะอันนี้ครบยังคะ
แต่ว่าเขาไป แต่งหน้าทำผมใหม่อยู่ยังไงรอแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็เหรียญอยู่ที่ใครคะ
เหรียญอยู่ที่
เดี๋ยวเรา
คนแต่งหน้าทำผมค่ะ
โอเคได้ค่ะ พร้อมแล้วบอกนะ
ก้าอะไรอะบอส
ได้ค่ะ
เรียกอะไรบอส
สอง
เรียกอะไรวะ
217
217นะ
อัน
อันนี้ให้ใครอ่ะ
ฮะ
ให้ใครก็ได้ใช่ไหม
ลอยลอย
ลอยลอย <laughs> มีอะไรหรือเปล่า
ถ้ามีอะไรอ่ะต้องอัน
คู่เลยคู่เลย
นี่ต้องอันนี้
คู่เลยคู่เลย
นี่ไงนี่คือท่าของแก๊งเรา KYOSUAY
เวลาคุยก็โชว์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
KYOSUAY พวกเรา KYOSUAY
ผมว่าชูท่านี้โดนแล้วอ่ะ บักบักบัก
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปที่ถ่ายหมดได้ใช่ไหมหรือว่าต้องถ่ายเฉพาะ10 คนแรก
10 คนแรกก่อนครับเดี๋ยวจะมีประเด็นค่ะ
ถ่าย
เดี๋ยวขออนุญาตมุกมาตรงนู้นนะฮะที่ป้ายครับ ขอท่านี้เลยนะฮะช่างภาพ mark จุดเลยครับ
นักข่าวดีว่ะ
ช่างภาพมา mark
มี mark จุด
เสียงเหรอ
ตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยฮะเดี๋ยวยืนข้างหน้าผมนะครับ
แต่งตัวดีดี
แต่งตัวหรือว่าไงครับ
พอดีจะไป trick or treat นะคะขอโทษ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ข่าวด่วนก็เลยรีบมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้เลยฮะ ให้เห็นป้าย
หลังป้ายก็ได้ครับหลังป้ายก็ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตยืน mark จุดให้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เรียงหน้ากระดานได้เลยค่ะ โอเคค่ะโอเค
เหมือนนักบอลไหมฮะแถวหน้าให้ย่อ
ยังขาดอีกสองครับ
ได้ค่ะ รอได้ค่ะ ไม่มีปัญหาให้อุ้ยโทษค่ะโทษโทษโทษดันกล้อง
เฮ้ยให้ลำยืนข้างบอสดิ บอสลำยืนข้างบอสดิ เออบอสลำยืนดิ เออบอสลำเออ เดี๋ยวพี่ก่อนลงนะโอเค ไอ้ลำบอสลำบอสลำ
แค่บอกชื่อแข่งก็โดนตีน
โคตรเขินเลยตอนนี้
พี่คือชุดพี่มันไม่พร้อม
แยม เอาสาวๆสองคนเป็นยังไง
ไปโอริโอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ก็พี่จ๋า
สนุกไหมอย่างนี้
แป๊บนึงนะยังขอดูกดแป๊บนึง
เอาเลยกลัวเหงามีเพื่อน
อ้าวแล้วอีกสองคนไปไหนอ่ะ
ยังถ่าย
ฮัลโหลระหว่างรอผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่พาโบหน่อยได้ไหมครับ
เสร็จแล้วนี่
ได้ครับ
พี่พาโบครับอย่างแรกเลยขอความรู้สึกหน่อยว่าความรู้สึกที่มาขึ้นแก๊งวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมที่เคียวสวยจะได้เป็นแก๊งแล้วครับ
ทุลักทุเลครับ
มันเป็นยังไงครับทุลักทุเลของพี่พาโบเนี่ยครับ
ก็กว่าจะได้มาขึ้นคือมันวุ่นวายยุ่งยาก ไม่มีใครอยาก
ภูมิใจไหมครับที่ได้ขึ้นแก๊งแล้ววันนี้
เฉยๆครับ มันแบบ
เฉยๆ
เฉยๆฮะใช่เฉยๆแล้วก็
ผมคำถามเอาว่าต่อเลยครับผม
แล้วก็อีกไม่เกิน7 วันเราจะได้สมาชิกเพิ่ม และภายในเดือนนี้เราจะยุบแก๊งเลยครับ
เอาเป็นงั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะครับเนี่ย
หยอกครับหยอก
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วไปครับแล้วไปโอเคแล้วพี่พาโบมีอะไรจะฝากบอกถึงแบบสมาชิกแก๊งตอนนี้ไหมครับผมบอกว่าแบบว่าอุดมการณ์ของแก๊งนี้คืออะไรครับพี่พาโบครับ
งงงแต่ทรงพลังครับ
โอ้โหเป็นคำที่โอเคครับพี่พาโบครับ
หัวข้อได้ละ
คำถามสุดท้ายครับผมพี่พาโบ
ครับ
พี่โบมีอะไรอยากจะฝากถึงแก๊งหรือว่าแก๊งอื่นๆหรือว่าคนอื่นๆใน KK Town ไหมครับพี่พาโบครับ
โทษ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 
หิวกินข้าวครับ
หมายถึงกล้องแหละ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่โบครับ
ครับ
ถ่ายรูปกันต่อเลยครับผม
ครบแล้วใช่ไหมครับ
ดังขึ้นมาหน่อย
ขอท่าเด็ดๆเลยค่ะ ท่าเด็ดๆเลยครับผม
คอมบ้าจ้างหัวดำนะครับรบกวนถอดรองเท้าหน่อยครับ
รถจังถอดรองเท้าหน่อยหัวดำ
ขนมปังกับจีเนลขยับออกข้างๆเพิ่มหน่อยครับ
หายแล้วค่ะ
โอเคครับ
อ๋ออันนี้โชว์ซิกแพคใช่ไหมคะ
หันข้างไปหรือเปล่าทีเนียว
ขนมปังจะโพสท่าไหนไหมครับ
Cross arm Cross arm แต่จำเลขไม่ได้ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
189
เตรียมพร้อมนะครับ โพสท่าได้เลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ลกแล้วลกแล้วลก
เลยตอนนี้ครับบอสผมเป็นคนที่เปิดนิดนึงนะ
คิดเล่นนะพี่เล่น
เตรียมพร้อมครับ
แล้วเหรอพี่ฮาน
เอด้าขนมปังมาลาจ้า
เหลือแล้ว
พี่เอ็มอ่ะพี่
รอข้างหน้าเลยรอข้างหน้าเลย
สิงโตเข้า
ข้างหน้าเลยข้างหน้าไหน
เขาเข้าไปในสภา
ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมครับหรือว่าไงครับ
กำลัง close up ค่ะ
รบกวนบอกพี่ชายหาดหลบหน่อยฮะ
พี่หาดมา
หาดหลบหน่อย
โทษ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 
เหรียญ10เงิน200,000แล้วก็ถ่ายรูป
กูยังชอบบอสกูแล้ว
ไปทางไปไหนฮะ
จางยังไหนไม่เสร็จจาง
โอเคของเรา close up เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บนึงฮะเดี๋ยวรอมาจากแป๊บนึงฮะ
ปังไปขึ้นชื่อยังเลย เนี่ยเราปังไปแล้วนะ
ค่ะคนต่อไปเลย
หนอ
ขนมปังบัตรประชาชนด้วยค่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ บัตรไม่ขึ้นอ่ะขนมปัง อ่ะขึ้นแล้วค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไอ้เชี่ยมีไฟด้วยว่ะ
พี่ย่างอะไรอ่ะ
มีไฟได้ไงวะ
301ค่ะเหรียญ10เหรียญกับเงิน200,000ค่ะ
หัวหน้าแก๊งครับ หัวหน้าแก๊งรับแท็กครับ
สรุปจะให้กูหรือหล่ำเป็นเนี่ย
พี่อะไร
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
พี่วิก
ครับผม
แล้วก็